ใครอยากไปพักผ่อนริมทะเลชิลๆในบรรยากาศสงบเงียบ แต่ไม่อยากจ่ายแพง เราจะพาไปแนะนำที่พักเล็กๆติดริมทะเล อย่างหมู่บ้านทางสายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับประกันว่าบรรยากาศดีวิวสวยไม่แพ้รีสอร์ท แต่จ่ายแค่คนละ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ก่อนจะพาไปชมทริปนี้ เราขอพามาทำความรู้จักหมู่บ้านทางสายกันก่อนค่ะ บ้านทางสายตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่นี่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนนวัดวิถี ที่ชาวบ้านรวมกลุ่มกันทำที่พักเล็กๆแนวโฮมสเตย์ริมทะเล เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อน และสัมผัสวิถีชีวิตในท้องถิ่น ซึ่งทริปนี้นอกจากเราจะพาไปนอนโฮมสเตย์กันแล้ว เรายังได้ปักหมุดจุดเช็คอินกินเที่ยวในหมู่บ้านทางสาย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปเที่ยวกันเลยค่ะ ทริปนี้เราเลือกนั่งรถไฟที่สถานีหัวลำโพง แล้วลงที่สถานีบ้านกรูด จากนั้นก็ติดต่อรถคนในชุมชนไปรับ มีค่าใช้จ่ายประมาณคนละ สี่สิบ บาทต่อเที่ยวค่ะ จากสถานีรถไฟบ้านกรูดใช้เวลาเดินทางมาที่บ้านทางสาย ประมาณ สิบห้า นาที พอลงทะเบียนด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปภายในบริเวณโฮมสเตย์บ้านทางสาย หรือใครเอารถส่วนตัวมาก็สามารถนำเข้าไปจอดด้านในใกล้ๆกับห้องพักได้เลย ห้องพักที่นี่เป็นสไตล์บ้านไม้ไผ่ ตั้งอยู่เรียงรายริมทะเล มีทางเดินเล็กๆหน้าห้อง เราจองห้องพักบ้านไม้ไผ่หลังเล็กมาค่ะ ราคาคนละ เจ็ดร้อย บาทต่อคืน เป็นแพ็กเกจที่พักแบบรวมอาหารเช้าและบุฟเฟ่ทะเลเผามื้อเย็น แต่ถ้าใครอยากดำน้ำดูปะการัง ที่นี่ก็มีแพ็กเกจทัวร์ดำน้ำ รวมอาหารเที่ยง และเครื่องดื่มบนเรือ พร้อมอุปกรณ์ดำน้ำให้ครบด้วยค่ะ สามารถสอบถามกับทางโฮมสเตย์ได้เลยภายในห้องพักไม้ไผ่ที่เราพัก ตกแต่งเรียบง่าย มีที่นอนหมอนผ้าห่มและมุ้ง พร้อมพัดลมอีกหนึ่งตัวค่ะ ห้องน้ำของบ้านไม้ไผ่เป็นสไตล์กึ่ง outdoor ผนังกรุด้วยวัสดุธรรมชาติอย่างไม้ไผ่ หลังคามุงจาก แต่มีช่องเปิดโล่งด้านบนให้เราอาบน้ำใต้ทิวสน ชมดาวตอนกลางคืนได้ด้วยค่ะ เก็บของแล้วออกไปเดินเล่นสำรวจรอบๆบริเวณที่พักกันค่ะ อย่างที่บอกว่าโฮมสเตย์บ้านทางสาย เกิดจากการรวมตัวกันของชาวบ้านในชุมชน ที่ช่วยกันทำที่พักเล็กๆไว้รองรับนักท่องเที่ยว ถึงแม้ว่าจะไม่หรูหรา แต่ชาวบ้านทุกคนที่นี่ก็น่ารัก และต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมากๆค่ะ ซึ่งที่นี่มีห้องพักหลายแบบไว้ให้บริการค่ะ ใครที่กลัวว่าจะร้อน โฮมสเตย์บ้านทางสายก็ยังมีห้องแอร์ไว้ให้บริการ ในราคาคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมอาหารเช้าพักได้สองคน นอกจากนี้ที่นี่ยังมีที่พักแบบเต็นท์ให้นอนชิลริมทะเล ราคาเริ่มต้นคนละ สองร้อย บาทเท่านั้น ออกไปเดินเล่นริมชายหาดกันบ้างค่ะ ชายหาดบ้านทางสายค่อนข้างเงียบสงบ ไม่พลุกพล่านเหมือนชายหาดอื่นๆ เหมาะกับการมาพักผ่อนริมทะเลชิลๆ และยังสามารถมองเห็นวิวพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาไกลๆได้อีกด้วยค่ะ ด้านหน้าที่พักยังมีร้านอาหารพื้นบ้านและบริการนวดแผนไทย ใครสนใจไปลองใช้บริการอุดหนุนพี่ๆชาวบ้านในชุมชนกันได้นะคะ ตอนเย็นทางที่พักพาเรานั่งรถสกายแล็บพ่วงข้าง ไปทานอาหารกันที่ร้านปรียาหมูกระทะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักแค่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่นี่เขามีบุฟเฟ่ทั้งหมูและทะเลแบบอิ่มไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา ถ้าเราซื้อแพ็กเกจรวมอาหารเย็นกับทางที่พัก จะมีน้องๆพามาส่งถึงที่ และคอยบริการปิ้งย่างให้เสร็จสรรพเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องย่างปูย่างกุ้งเอง เรียกว่าดูแลดีมากๆ มีซีฟู้ดให้เลือกทั้งปูม้าสดๆ กุ้ง หอยเชลล์ ปลาหมึก นอกจากนี้ยังมีซูชิ ของกินเล่นอย่างปอเปี๊ยะทอด ยำ และส้มตำให้ตำกินกันเองค่ะ และของหวานอย่างไอติมและผลไม้ตบท้ายอีกด้วย ตอนเช้าเราตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำกิจกรรมใส่บาตรริมชายหาดด้านหน้าที่พัก ทางโฮมสเตย์มีบริการจัดชุดใส่บาตรให้ ราคาชุดละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ จากนั้นก็ไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ทางที่พักเตรียมข้าวต้มทะเล กาแฟและขนมไทยอย่างข้าวเหนียวสังขยาให้ทานด้วยค่ะ อิ่มแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดเดินทางไปเที่ยวต่อค่ะ เราเช่ามอเตอร์ไซค์กับทางที่พัก เพื่อขับไปเที่ยวพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ภายในพื้นที่ของวัดทางสาย ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักไปประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ หลังจากจอดรถ จุดแรกที่เราเข้าไปชมก็คือพระพุทธกิติสิริชัย พระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางสมาธิ ศิลปะแบบคันธาระของอินเดีย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ทางคณะสงฆ์วัดทางสาย ร่วมกับชาวบ้าน สร้างขึ้นถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นเดินขึ้นบันไดไปด้านบนกันต่อ ไฮไลท์ที่นี่ก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ พระมหาเจดีย์เก้ายอด ที่ก่อสร้างอย่างวิจิตรการตา จนได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสิบสิ่งมหัศจรรย์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสที่รัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี พระมหาธาตุเจดีย์มีทั้งหมด ห้า ชั้น บริเวณลานประทักษิณด้านนอก มีบันไดเชื่อมสู่ชั้นที่สอง และเป็นที่ตั้งของหอกลอง หอระฆัง และศาลารายอีกสี่หลัง นอกจากทิวทัศน์ที่งดงามด้านนอกแล้ว ภายในพระมหาเจดีย์นั้นก็ช่างสวยงามตระการตา ควรค่าแก่การมาชมสักครั้งในชีวิตค่ะ หลังจากเที่ยวชมพระมหาเจดีย์และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองประจวบอย่างเต็มอิ่ม เราก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกันต่อปิดท้าย ที่หาดบ้านกรูด ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาที ก็ได้มาพบกับทะเลสวยๆแบบนี้ เพราะมีเวลาจำกัดเราจึงไม่ได้ลงเล่นน้ำค่ะ ได้แต่ถ่ายรูปป้ายหาดบ้านกรูดเป็นที่ระลึก ก่อนจะรีบกลับไปเก็บของเช็คเอาท์ แล้วให้ที่พักขับรถไปส่งเราขึ้นรถตู้กลับกรุงเทพค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา